แต่ว่าอยากเอาอะไรบอกฉันได้เลยนะคะ
ซื้อของหน่อยค่ะ
ซื้อของเหรอคะ
ค่ะ
มีน้ำแล้วก็มีอาหารที่คือกินด้วยนะคะลูกค้า
อันละ5 บาทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีน้ำมัน
อ๋อเอาแก้ววันนั้นนะคะแก้วนั้นนะคะ
แก้วนั้นต้องใส่มีน้ำมันไหมคะ
ค่ะ ค่ะไม่ต้องใส่ค่ะ
ไม่ต้องใส่
จะซื้อไปใส่ดอกไม้ค่ะ
ต้อง ค่ะ ต่อไปค่ะ
ค่ะ แล้วซื้ออีกอันหนึ่งสิคะ เอาไข่อะค่ะไข่ เอาไข่อันเนี้ยค่ะ
ไข่ไหน
ไข่อันเนี้ยค่ะ ไม่เอาดีกว่าเอานั้นดีกว่าเอาโอลาฟ
โอลาฟเหรอ
ค่ะโอลาฟ โอลาฟ เป็นกี่บาทคะสองอันเป็นเท่าไหร่คะ 2 เหรียญเหรอคะ
ใช่
อ๋อเหรียญห้าสองเหรียญเนาะ
ใช่คุณให้ตังค์ฉันแล้วไม่ใช่เหรอคะคุณก็เอาไปสิคะ
ค่ะ <laughs> อ๋อลืมค่ะลืม
คุณค่ะ